ส่วนเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้อันแรกสนุกมากเลย โง่เฮงฮุนเซนครับ ไม่ใช่การดูโง่เฮงโดย สินแสที่ไหนนะครับ มีการใช้ Chat จี พี ที ดูโง่เฮงฮุนเซนฮะสนุกมากเลยทีมงานของผู้จัดการออนไลน์เป็นคน สร้างสรรค์มันขึ้นมาครับ เอา Chat จี พี ที ใส่รูปฮุนเซนเข้าไปแล้วให้ Chat จี พี ที เนี่ยทำนาย นิสัยใจคอ โชคชะตาชีวิตของฮุนเซนให้รู้หน่อยสิ ปรากฏมันบอกอย่างนี้ครับ จุดเด่นหรือข้อดีก็คือว่า หน้าผากกว้างโค้งเล็กน้อย บ่งบอกถึงความคิดลึกซึ้งวางแผนเป็นและมีความทรงจำดีมีประสบการณ์ชีวิตยาวนานใช้ปัญญาเป็นหลัก พอไปดูคิ้วคิ้วชิดกันเล็กน้อยสะท้อนถึงความเด็ดขาดจริงจังมีความเป็นผู้นำสูงและกล้าตัดสินใจในยามวิกฤต ดวงตาเล็กแต่ลึก เป็นลักษณะของคนที่เก็บอารมณ์เก่งไม่แสดงออกง่ายวางแผนเงียบแต่ทำจริง ตรงจมูกนี่เป็นทรงตรงปลายกลมมนบ่งบอกถึงความมีทรัพย์และมีอำนาจในการควบคุมบริวาร ริมฝีปากหนาเล็กน้อยมุมปากตกเล็กๆเป็นคนที่อดทนอดกลั้นสูงมีความสามารถในการรักษาอำนาจให้นาน อันนั้นคือข้อดีครับ มาถึงข้อเสียหรือจุดอ่อนจุดด้อย จากการที่ Chat จี พี ที ทำนายโง่เฮงของฮุนเซนกันบ้างนะครับ จุดด้อยหรือจุดอ่อนหรือข้อเสียก็คือคิ้วชิดกันเกินไปและดวงตาดูค่อนข้างแข็ง เสี่ยงต่อการเป็นผู้นำที่ฟังแต่ตัวเองหรือมีลักษณะเป็นเผด็จการ มุมปากตกบวกกับแก้มตอบในบางมุมสื่อถึงภาวะกังวลภายในไม่เปิดเผยความอ่อนแอแต่เก็บความเครียดไว้ลึกๆหน้าผากไม่เรียบและมีรอยพับ อาจหมายถึงปัญหาเก่าหรือความกดดันสะสมในชีวิตการเมือง หากคุณต้องการให้ขยายลึกในแต่ละตำแหน่งเช่นหน้าผากตาปากหรือแก้มเป็นพิเศษ Chat จี พี ที บอกว่าผมสามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับเช่นโง่เฮงในวัยปลายหรือโง่เฮงเปรียบเทียบกับลูกชายของเขา เราก็จะรอดูว่าทีมงานผู้จัดการจะขยายผลไปถึงตรงนั้นไหมนะครับ เอาจริงๆก็ตรงนะ ความเป็นเผด็จการความเป็นนักวางแผนความเป็นผู้มีประสบการณ์โชคโชนโชดโชนจนอีหมาน้อยนายกของเราเนี่ยทำได้แค่ไปคลอเคลียอยู่ปลายตีนของฮุนเซนเท่านั้น ในการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับฮุนเซนนะครับ